สวัสดีสวีดัสครับผม สวัสดีผีจับหัวครับผม นี่ครับผม มื้อนี้ก็คิดอยากกินมิ้มเนาะ แบบว่าพ้อมิ้มฮังบักอย่างใหญ่เบิ่มเทิ่มเลยครับ นี่ๆๆ โอ้ย ผมก็เลยสิอัดวิดีโอเบิ่งกันนะ ว่าให้หมู่ผู้แสบผู้สาวส่ำน้อยเบิ่งนะครับเนาะ ฝุ่นแล้วล่ะ เดี๋ยวกินกับยายจันทร์แซ่บๆ นี่ครับ เบิ่งแหน่ โพดโพครับ จ่มอยากซะนะ ก็พ้อพอดีพัดนี่ แซ่บๆ กันนะ มันสิเป็นจั่งใดวะ มิ้มนี่แหม จ่มอยากซะเนี่ย ผู้เฒ่าแล้วจ่มอยากครับ พอดีผมย่างมาหาพ้อพอดีบาดนี้ ลองเบิ่งกันนะ ว่ามันเป็นจั่งใดนะ นี่ครับผม ขั้นตอนการผลิตอยู่ตอนนี้ นำกูซะละ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งคักๆ กันนะ นี่ครับผม เห็นบ่ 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 ผู้สาวส่ำน้อย มันครับ ดำปื้อปื้ออยู่ครับ ดำคือลืออยู่นั่น ใจเย็นๆ ครับผม โอ้ ปีว่าหั่นผมก็ได้ฮังหนึ่งอยู่กอนั่น กอข้างพุ่นครับ มันมาพ้อกอนี้บัดนี้ มันย้ายไปอยู่กอนี้บาด โอ้ย มีแฮงยาวๆ ได้แก่แล้วครับบัดนี้ อ๋อ นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ ผมสิอัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิปิดเลยครับ ผมสิตัดอันนี้ก่อน เอาจังๆ จังถ่ายตอนที่เอานะครับเนาะ สวัสดีผีจับหัวครับผม